อ๋อ เออของน้าชัดด้วย
เปียกดูดิเปียก ดูอันที่ท่วงกับไม่ท่วงนี่ ว่าอันนั้นจะเร็ว เร็วกว่ากัน นี่แหละคำว่าองศาที่ว่าองศาแรงเหวี่ยงอะ เนี่ยอันนี้ อันที่ท่วงนี่เหวี่ยงวูบวูบวูบเลยบอลได้ได้ ได้ยินเลย อันนี้เร็วกว่าเห็นปะ ถ้าแข่งถ้าถ้าแข่งเป็นรอบอันนี้ ชนะไปหลายรอบแล้ว ถ้าวิ่งลู่หรือหรือแข่งแบบรถแข่งบน ในสนามมันรถรถวิบาก อันนี้น็อกน็อกน็อกรอบไปหลายรอบแล้ว แต่อันนู้นหยุดก่อนอันอันอันที่ไม่ถ่วงมันหยุดก่อน ยังไงก็หยุดก่อน เพราะว่านี้ยังแรงแรงอยู่ อันนู้นเงียบไปละเริ่มเริ่มเบาแล้วเห็นปะล่ะ เห็นไหมนี่เร็วเร็วกว่าเห็นไหมบอล ไอ้เนี่ยเขาเวียงนี่มหัศจรรย์นะบอล มึงมึงเคยคิดว่ามันวิ่งอย่างนี้ป่ะ
อืม
นี่แหละคำว่าเขาเวียงเขาเวียงแรงเวียง นี่ยังแรงอยู่เลยป่ะอันนู้นจะหยุดอ่ะ แรงด้วยเร็วเร็วด้วยป่ะ
Nice nothing.
ไม่ใช่ไม่สุด
เป็นชอบค่ะ
อะไรนะ
ลอตเตอรี่
น้องจะหยุดละ ทำช่วงยังแรงอยู่ ยังมีกำลังอยู่ ยังวูบวูบได้ไกลกว่าเห็นปะ ถ้าเป็นคนโยกก็ยังโยกได้ยาวกว่า อันนู้นจะหยุดละหมดแรงละ นี่มึงวัดน็อกนี่น็อกน็อกรอบไปหลายรอบแล้วนะเป็นเป็นหลายสิบรอบแล้ว
อืม
ถ้าหมุนหมุนข้ามรอบกันก็ได้นาทีนึง
ห้านาที
เออเอาให้จบเลยจะได้จะได้รู้ตอนเอาเอาให้จบเลย จะได้รู้ว่าหยุดหยุดนานไม่นาน
ไม่ค่อยเป็นปะ
อันนั้นหยุดละ
<laughs> เอาห้านาทีพอดีอะ
ไม่ต้องไม่ต้องให้ให้มันหยุดจนกว่าจะหยุดแบบถ่ายถ่ายไปเรื่อย จะได้รู้อานุภาพของมันความนานของมัน ประมาณหกหกหกนาทีกว่าถือว่าถือว่า ถ้าว่าเป็นนาทีกันเนี่ยไม่ใช่น้อยนะ แล้วน็อกรอบกันตลอดอ่ะถึงว่า ความเร็วก็จะน็อกรอบกัน ทั้งเร็วทั้งแรงทั้ง มาหมดอ่ะ อันนู้นหลับหลับหลับไปแล้ว
ดูนี่ไม่คือฝั่งดูแบบไม่ค่อย
เปียกเปียกเห็นเห็นอย่างเขาเวียงที่ที่ไม่ท่วงอ่ะ หลับหลับไปนานแล้ว
คือเป็นถ้ำมากเลย
อันที่ท่วงยังดุกดิกดุกดิกอยู่เลย นานด้วยและอีกนานด้วย เดี๋ยวจะให้ดูว่า จะได้รู้ว่าอานุภาพของมันเนี่ย แรงเหวี่ยง แต่คนไม่งั้นคนก็ลงไปที่เก้าสิบเก้าสิบ เก้าสิบเพื่ออะไร
อืม
พวกแบบ
ว่าน่ากลัวมันได้วะ มันคิดดูว่าเป็นเป็นนาทีสองนาทีนี่ไม่ใช่น้อยนะโอ้โหวันล่างเร่งพืชไปเนี่ยรถมันจะเขาเวียงจะหมุนได้เร็วกว่ากันนะ นี่แหละที่มาคำว่าวางองศาที่เป็นแรงเวียงห้าแรงเวียง ของสูตรสูตรคิดของพรเจริญเรสซิ่งทีม บรรลุมาประมาณสามสิบกว่าปีแล้ว จึงแบบจึงอยากถ่ายทอดให้รุ่นน้องๆหลังๆจะได้รู้กันนะ ต้องต้องเบรกหรอมันต้องหยุดเนี่ย
อืมไม่หยุดเลยอ่ะ
มันไม่หยุดทำไงมันก็ไม่หยุด ต้องเบรกอ่าเบรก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 หยุด ให้รู้อ่า